สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มือกล้องนะครับพาพี่น้องมาฮอด มาฮอด เอ่อ แยกช่องแคนะครับ พี่น้องนะครับ แยกช่องแคนะครับ อำเภอตาคลีนะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ ทางออกไป อินบุรีนะครับ ทางไปกรุงเทพนะครับ มาฮอดแล้วพี่น้องนะครับนำ อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับนำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฮอดแล้วนะครับอุ้ยเป็นตาแซ่บหลาย
หอยทอดค่ะ
หอยทอดเป็นตาแซ่บตาแซ่บนะครับ กล่องละกี่บาทครับเนี่ย
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาทอ๋อ
ใส่เต็มกล่องเลยค่ะ
เต็มกล่องเลยใช่ไหม
ร้อนๆเลย
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย
ร้านหน่อยค่ะ
สงสัยสงสัยต้องมาอุดหนุนละเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ตักให้พิเศษเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับนี่นะครับโอ้
เอาร้อนๆดีกว่าเดี๋ยวร้อนๆให้เลยค่ะน่าทานนะคะ
ครับ เดี๋ยวกลับมานะครับโอ้เพิ่นเพิ่นสิตักให้พิเศษพี่น้องจะสิกินได้หลายสำไดดอกนะครับ คุณยายมาขายเองเลย
ค่ะ
อ๋อมาจากไหนครับเนี่ย
ช่องแคเราเนี่ยค่ะ
ช่องแคตรงนี้เขาเรียกอะไรยาย
ตรงนี้หนองยาลังกาค่ะ
หนองย่าอ๋อ คือทางออกไปทางไปกรุงเทพเนาะทางไปอิน ทางไปอินบุรีสิ
สายเอเชีย
สายเอเชียใช่ไหมอ๋อครับนี่
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากอุบลครับ
โอ้
<laughs> ตามสาวน้อยเพชร
ขายอะไรเปล่าคะ
ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาจ้ามาทำ YouTube นะครับนี่เห็นเป็นตาแซบตาแซบอุ้ยฮ้อนๆเนาะนี่นี่ ฮ้อนๆเลยนะครับ
ชิมได้นะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ไม่ต้องจ่ายตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมานะครับ
ได้ค่ะ
หิวละลายหิวละลายพี่น้องนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับ แมงทอดกับนี่นะครับพี่น้องนะครับ จิ้งหรีดจิ้งหรีดนะครับนี่อุ้ยหนอน รถด่วนนะครับ รถด่วนรถด่วนนะครับ ตักละสามสิบบาท จิ้งหรีดไข่นะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
เอ้ย หมักถั่วพี่น้องหมักถั่ว บักถั่วนี่ขายตะตะกี้ขายเป็นกระป๋องยังขายเป็นกระป๋องอยู่ไหมทุกวันนี้
ขายเป็นกระป๋องค่ะ
อ๋อกระป๋องละกี่บาทครับ นี่กระป๋องตักใช่ไหม
ยี่สิบ จ้า
อ๋อนี่นี่ขายคือตะกี้เลยพี่น้องนะครับ ตะกี้ใส่หาบ ผู้เฒ่าพากันใส่หาบแล้วก็เลาะขายเนาะตามงานงานวัดงานหยังจั่งซี้
จ้า
มันก็ตักใส่ตะกี้สิเป็นกระป๋องนม
จ้า
เออกระป๋องนมตาหมีเนาะมันก็ขายกันกระป๋องละสลึงกระป๋องละห้าสิบตังค์
จ้า
ทุกวันนี้กระป๋องละเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบแล้ว โอ้โหมาถึงจุดนี้ได้ไง
เดี๋ยวนี้สมัยนู้นกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน ของมันขึ้นตามตามทุกปี
คน คน คนละสมัยเนาะ
จ้า
เมื่อก่อนนี่กระป๋องนมตาหมีเออ
เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าทองอ่ะ
เออ
บาทละไม่กี่บาทเอง
สี่ร้อยบาทละสี่ร้อยช่วงนั้นนะครับนี่
จ้า เดี๋ยวนี้บาทหนึ่งสามหมื่นกว่าบาท
ทุกวันนี้ก็ อุ้ยเนาะ
ยังไม่มีปัญญา
<laughs> นี่ขายอะไรเนี่ย ขายมะม่วงน้ำปลาหวาน อ๋อครับ
จ้า
อ่าขอบคุณนะครับ นี่ข้าวโพดคั่วนะครับข้าวโพดคั่วนะครับข้าวโพดระเบิดนะครับ โอ้เป็นไงคือเป็นอาหารงานวัดเบิดเลยตะกี้นะเวลามีงานลอยกระทง งานวัดงานโรงเรียนอย่างสี่เนาะนะครับตะกี้นะครับนี่เป็นอาหารเป็นอาหารแบบงานวัดงานโรงเรียนตะกี้นะครับข้าวโพดระเบิดนะครับข้าวโพดคั่วนะครับพามาฮอดแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ก็มาหลายแล้วตัวนี่เนาะขายบัตรโลดเป็นหยังเนาะเอ้ยเสี่ยบี้ข้าวโพดคั่วข้าวโพดระเบิดนะครับโอ้คอหมูย่างยำคอยำคอนะครับสวัสดีครับเสี่ยบี้สวัสดีครับไอ้การชัย
กินข้าวยัง
บ่ทันบ่ทันกินข้าวเช้าเลยเด้นี่
มาไหม
เอาก่อนเอาก่อน เดี๋ยวหาทำงานก่อนจะคลิปสองคลิป <laughs> มาฮอดกันจักโมงนี่
มาหากันวันหนึ่งนี่
ฮะ
พอมักเช้าก็มาฮอดประมาณเก้าโมงเนาะ
อืม
มันมันบ่มีหม้องจอดรถเนาะเขาจอดตามทางเลยเนาะ
ไปนอนวัดแล้ว
ไปนอนวัดบ่นั่นเด้วัดหลังเขานั่น <laughs> เด็กน้อยเดินไปอาบน้ำพุ่นไปป๊าด มีสัญญาณอัปคลิปบ่ล่ะมื้อนี้ มีอยู่แม่นบ่เดี๋ยวพาเลาะก่อนนะครับพี่น้องนะครับการใช้กับเสี่ยบี้นะครับกำลังพากันกินจักข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงหรือข้าวแลงนะครับ โอ้คึกคักดีปานงานวัดเลยพี่น้องนะครับร้านค้าคือหลายแท้ล่ะมื้อนี้ร้านค้าเยอะมากนะครับวันนี้ โอ้ ที่แคบๆ แต่ว่าร้านค้าหลายหลายพี่น้อง เออ
แดงค่ะ ยี่สิบบาท
ไข่นกกระทายักษ์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันม่วงมันไข่ อ๋อ ไข่ ไข่นกกระทายักษ์นะครับ
อร่อยนะคะ
เคยเห็นแต่ลูก
นอกนุ่มใน
เคยเห็นแต่ลูกเล็กๆ
อ่า
อันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะครับ
อร่อยด้วยค่ะ
อร่อยด้วยนะครับ นี่นี่ ท่านเอามาเฮ็ดให้มันยุ่งเหยิงเขาเอิ้นว่ารังนกเนาะอันนี้เนาะ ครับนี่ รังนกขนมรังนกนะครับนี่ อุ้ยของกินหลายๆพี่น้อง สถานที่มันถึงซี่แคบๆในจังหน่อยพี่น้องนะครับ
เอามะม่วงมาก่อนนะจ๊ะดูก่อนได้จ้า
อ่าร้านค้าคือมาหลายแท้ แสดงว่าคนหลายได้แถวนี้นะครับ มาแรกนี้คนหลายคักเลยนะครับ อิงออนมาถึงแล้วนะครับ ตั้งบูธแล้วนะครับสวัสดีครับ วันนี้ร้อยชุดเหมือนเดิม
พักไหนคะ
เมื่อคืนพักอยู่นอนอยู่ไผ่สาลีเพิ่งออกมา ไผ่สาลีนคร เอ่อกึ่งกลางกันกึ่งกลางกันระหว่างชนแดนกับตาคลี พักหนองบัวบ่อืม เอางอน้อยกับพ่อแหลม ตันกินข้าวกัน นี่อะไรนะทำไมเป็นตาแซบจังเลย ปิ้งหมูเหรอครับ
หมูย่างจิ้มแจ่วค่ะพี่
อ๋อหมูย่างจิ้มแจ่วโอ้เป็นตาแซบ มีข้าวเหนียวได้ไหม
มี
อ๋อมีข้าวเหนียวนำ นะครับ เห็นอย่างก็ เป็นตาแซบไปเบิดพี่น้องเพราะเพราะนั่นได้กินข้าวเช้า <laughs> เห็นอะไรก็ เห็นอะไรก็น่าจะกินแบบ น้ำลายไหล <laughs> โอ้ยเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนึกสิหาแนวกินนะครับนี่มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ มาถึงแล้วนะครับวันนี้นะครับ นี่จะเป็นทีมงานผู้จัดหรือเปล่าเอ่ยนะครับ
ที่ให้ไปสี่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 แปด ได้มาคันเดียว
น่าจะเป็นทีมงาน ทีมงานผู้จัดไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้นะครับขี่รถเครื่องนะครับ
อ๋อ คนนี้เหรอ
มอไซค์ครับ
โอ้ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายนี่นะ
นั่นนั่นไอ้คนนั้นเมีย
อ๋อ โอ้ นี่เลยผู้จัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ที่สถานที่ก็ถือว่า
ครับผม
เป็นทางผ่านพอดีเนาะคืนนี้เนาะบัตรกี่บาทครับ
ครับผม ครับ บัตร ร้อยยี่สิบ ครับ
บัตรร้อยยี่สิบ
ครับผม
นี่จะถึงกรุงเทพอยู่นะยังเก็บร้อยยี่สิบอยู่
ร้อยยี่สิบ ครับ เอาแบบว่าทุกคนให้ได้ดูเลยครับผม
โอ้ <laughs>
ผู้จัดเลย ใจถึงครับ
โอ้ใจถึงใช่ไหม
ครับผม
บัตรร้อยยี่สิบโอ
ครับ
้
ได้เลย ได้เลยทุกคนเด็กเข้าฟรี
สุดยอดเลย บอกสถานที่แบบคนมาจากทางไกลเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมตรงนี้
ก็ ถ้าเอาบ้านก็สถานีรถไฟช่องแคเลยดีกว่า
เอางี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ อยู่ห่างสถานีรถไฟช่องแคโลเดียว เพราะว่ามายังไงก็ต้องเจออยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
สถานีรถไฟช่องแค
สถานีรถไฟช่องแคง่ายๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
บัตรร้อยยี่สิบบาทว่าซาน
ครับผม
อันซีฮอดกรุงเทพอยู่กรุงเทพเก็บร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบอยู่นี่เก็บร้อยยี่สิบ
ครับผม ครับครับ
ว่าซาน
ห่างกรุงเทพร้อยห้าสิบโล
เอาให้คน
มาได้เลยกรุงเทพ
เยอะๆเต็มสังกะสีนะครับ
บอกเจลิลลี่ด้วยมาเข้าฟรีเลย
เจลิลลี่อ้าวเจลิลลี่เบิ่งคลิปนี้เฝ้ามาเลยเด้อเจลิลลี่
มาเข้าฟรีเลย พาทีมมาเลย เหมาแท็กซี่มาเลย
<laughs> ความคิด
แล้วมาเก็บค่ารถกับบอสโจกับป๋าอำนาจ
เดี๋ยว <laughs> เจลิลลี่ฟังอยู่เด้อ
ครับ
เออมาฮอดเข้าฟรีแต่ว่าค่ารถแท็กซี่นี่
มามาเกี่ยวกับบอสโจ
ไปเก็บกับเจ้า <laughs> ขอบคุณมากครับนะครับ
ครับ ครับ
มาฮอดแล้วพี่น้องนะครับ คุยกับผู้จัด บัตรลอยเศร้าพี่น้อง เป็นไปได้จังไดนะครับนี่อาติโทนะครับ ใจใหญ่นะครับคนจัดใจใหญ่ขนาดเลยนะครับ
จะอยากเข้าไปดูจะจะให้เข้าฟรีแต่ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ่ะขอบคุณนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้พาคุยกับผู้จัดนะครับ
จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
บอกสถานที่นะครับ บอกราคาบัตรเรียบร้อยแล้วมื้อนี้นะครับ พอกันคลิปใหม่เนาะนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเวทีนะครับ ไปฮอดใส่แล้วนะครับ